สวัสดีครับ มาพบกับเชฟแดง in USA นะครับ วันนี้ก็จะมีเมนูปลาเก๋าลวกจิ้มมาฝากทุกคนกันนะครับ เมนูนี้ทำง่ายๆนะครับ ทานเล่นได้ ทานกับข้าวก็ได้นะครับ พร้อมน้ำจิ้มสูตรเต้าเจี้ยว อร่อยๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วตามกันมาเลยนะครับ เราจะมาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนนะครับ พระเอกของเรานะครับปลาเก๋านะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ขนาดเนี่ยตามใจชอบได้เลยนะครับ ในส่วนของเครื่องเทศนะครับ เราก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ขิงแก่นะครับ ส่วนนี้เราจะไปใส่ในน้ำต้ม ตอนลวกปลาเพื่อดับคาวนะครับ น้ำจิ้มของเรานะครับ ก็จะมีเต้าเจี้ยว น้ำมะนาว น้ำตาลทราย กระเทียมเจียว ซีอิ๊วดำหวาน กระเทียม พริกแดงจินดา แล้วก็ขิงแก่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มกันก่อนนะครับ ขิงแก่ซอยนะครับ30 กรัมครับ พริกแดงจินดานะครับ ประมาณ 5 เม็ดนะครับ กระเทียม 2 กลีบ เต้าเจี้ยวนะครับ ประมาณ 6 ช้อนโต๊ะนะครับ เต้าเจี้ยวอย่างดีนะครับ น้ำมะนาว 4 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วเราก็จะปั่นเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำจิ้มของเราหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มสูตรเต้าเจี้ยวกลมกล่อมนะครับ น่าทานมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ลวกปลากันนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปปลายช้อนชานะครับ และเครื่องหอมของเรานะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ขิงแก่นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะรอให้น้ำเขาเดือด แล้วกลิ่นเครื่องเทศของเราเนี่ยหอมขึ้นมาก่อนนะครับ ให้กลิ่นเขาออกก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาปลาเก๋านะครับ ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วหั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลงไป ลวกในน้ำร้อนนี่เลยนะครับ ตักใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วเราจะไม่มีการคนนะครับ เพื่อ กลิ่นคาวปลาจะได้ไม่ออกมานะครับ แล้วเมื่อมันเดือดแล้วนะครับ ทุกคนก็เช็คดูนะครับ ว่าให้เนื้อปลาของเรานี่สุกพอดีนะครับ อย่าสุกมากเกินไป เพราะมันจะแข็งนะครับ ให้สุกพอดีเลย มันจะได้เนื้อปลาที่นุ่มๆอร่อยนะครับ เมื่อสุก เรียบร้อยเราก็ตักขึ้นได้เลยนะครับ เนื้อปลาเก๋าของเราก็จะออกมาสีสันแบบนี้เลยนะครับ ออกชมพู เล็กน้อยนะครับ จะน่าทานมากนะครับ แล้วก็จะไม่มีกลิ่นคาวนะครับ แต่ว่าจะมีกลิ่นสมุนไพรของเรา นะครับ ออกมานะครับ ครับนี่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปจัดลงจานกันได้เลยนะครับ เราก็มาจัดลงจานกันเลยครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สีสันน่าทานนะครับ แล้วก็เนื้อปลานี่ก็จะนุ่มๆเลยนะครับ จัดเรียงให้สวยงามนะครับ จัดเรียงตามชอบได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเสิร์ฟพร้อมใบขึ้นช่ายนะครับ แล้วก็ ผักชีฝรั่งหรือว่าผักตามชอบได้เลยนะครับ อันนี้ไม่กะเกณฑ์แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาเก๋าลวกจิ้มของเรานะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ทุกคนเป็นเมนูหนึ่งครับที่ว่าทำง่ายๆแล้วก็ทานก็ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ทานเป็นกับแกล้มก็ได้ทานกับข้าวก็อร่อยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับ ที่เชฟแดงนำมาฝากทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ